สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์ระดับฮิตติดชาร์ตกับรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2016 กับผมต้นธนสิทธิ์ครับ วันนี้นะครับ Movie Hit ติดชาร์ตของเราเนี่ยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลย เขาจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในปี 2016 นี้นะครับ อีกสักครู่เนี่ยได้พบกับเขาแน่นอน แล้วก็สำหรับใครท่านไหนนะครับที่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวไหนในช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยทาง Paramount Pictures เนี่ยก็เตรียมภาพยนตร์ดีๆเอาไว้ให้คุณได้ชมกันทั้งครอบครัวเลยครับ
มหาศึกแก้เผ็ดของสองพ่อตัวแสบธันวาคมนี้
ไหนๆก็มีชื่อของ Big Short นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะมาฉายในบ้านเราเดือนมกราคมนี้ด้วยยังไงวันนี้เนี่ยต้นก็เลยมีเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับต้นก็อยู่กับคุณปัณทัศน์พรหมสุภานะครับผู้เป็น General Manager ของบริษัท United International Pictures ประเทศไทยนะครับเขาจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในปี 2016 นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เก๋แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอถามพี่เก๋ก่อนเลยครับว่าบริษัท
ยินดีครับ
United International Pictures ประเทศไทยหรือ UIP เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทอะไรครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับ Universal Pictures หรือ Paramount Pictures ยังไงบ้างครับ
อยู่ใน United Pictures เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราเป็นบริษัทที่เกิดการร่วมทุนจาก2สตูดิโอยักษ์ใหญ่
ครับ
ที่ต้นรู้ก็คือในแง่ของความเป็น Paramount กับ Universal เนี่ยเป็นสตูดิโอที่อายุเกิน100 ปีแล้วในอเมริกานะครับเขาก็ร่วมกันจัดตั้งเป็น
ใช่
UIP ขึ้น
อ๋อ
ซึ่ง UIP เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนดูหนังส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
เราอยู่ตลาดเมืองไทยมากว่า30 ปีแล้ว
โอ้
นะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาพูดถึง UIP ก็คือเขาจะพูดว่ามันคือทำเนียบหนังดี
อืม
นะครับก็เป็นรู้จักกันในนามตรงนั้นไปเราเองก็พูดง่ายๆเป็นสาขาของบริษัทแม่ทั้ง Universal และ Paramount โดยตรงดังนั้นหนังที่เราเข้ามาก็จะมีความหลากหลายและก็ครบทุกแนวเลยครับ
ครับ แล้วปี 2016 เนี่ยครับจะมีภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายให้คนไทยได้ชมกันกี่เรื่องบ้างครับแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่เก๋
ปีหน้านะฮะจะเป็นปีซึ่งเราเอาหนังเข้ามาเยอะที่สุดในรอบหลายปี เราเอาเข้ามาประมาณ 29 เรื่องจากที่วางโปรแกรมไว้ตอนนี้
โอ้ เยอะมาก
ปีนี้เนี่ยเราว่าเยอะประมาณ 25 เรื่องก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ
ครับ
ปี 2016 จะเป็นปีที่เราเอาหนังเข้าได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆก็เยอะจริงๆ พี่ขอแบ่งเป็น 4-5 กลุ่มแล้วกัน
ครับ
กลุ่มแรกเลยซึ่งถ้าต้นดูหนังประจำรู้อยู่แล้วว่าในช่วงต้นปีประมาณสัก quarter แรก 2เดือนจะช่วงของรางวัล
ก็เป็นช่วง ประกาศรางวัล
ใช่จะเป็นช่วงซึ่งมีหนังรางวัลเข้ามาฉายแล้วปีนี้เรา โชคดีมาก
Golden Globe อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ปีนี้มีหนังรางวัลซึ่งได้เข้าชิง Golden Globe ล่าสุดเนี่ยหลากหลายมากๆเลยซึ่งเป็นจังหวะที่ดีกับหลายปีที่ผ่านๆมาที่เราไม่มีหนังมากขนาดนี้ที่มีโอกาสได้ชิงรางวัล
ครับ
Golden Globe ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นสัญญาณว่าในเวทีออสการ์เนี่ยหนังเหล่านี้ก็จะไปยืนอยู่ด้วยเช่นกัน มีประมาณ4เรื่องที่จะเข้าฉายในช่วงต้นปีนะฮะ
อืม
วันที่7มกราเลยเริ่มต้นด้วย The Big Short The Big Short เป็นหนังที่พูดถึงวิกฤตซับไพรม์ในช่วงปี
อ่า
2008 เป็นหนังที่พูดถึงวิกฤตไฟแนนซ์แต่ว่ามันมีความสนุกในแง่ของการเชือดเฉือนบทบาทกัน
มันจะเป็นดราม่าใช่ไหมครับ
ไม่ดราม่ามันเป็นเรื่องเชือดเฉือนบทบาทกันระหว่างดาราทั้ง4คนในเหตุการณ์จริงซึ่งมันทำให้เรื่องทูง่ายๆยากๆในเรื่องของไฟแนนซ์เรื่องสนุกได้
อืม
เป็นหนังที่น่าสนใจมากๆของช่วง quarter แรกซึ่ง หนังเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ชิง4รางวัล Golden Globe ละ ก็คือหนึ่งสตีฟคาเรลได้ชิงดารานะฮะแล้วก็คริสเตียนเบลก็ได้ชิงดารา
อ๋อคริสเตียนเบล
ได้ชิงหนังยอดเยี่ยมของหนังตลกหนัง comedy ด้วย
ครับ
ประมาณ4รางวัลที่ได้ชิงนะฮะแต่เรื่องนี้ก็มีทั้งแบรดพิตต์ก็มีทั้ง ไรอันกอสลิงเล่นด้วย
โอ้นี่ตัวใหญ่ๆ
ใช่เป็นตัวพ่อตัวพ่อทั้งนั้นทั้งนั้นเลยหนังเรื่องนี้รับรองว่าบันเทิงแน่ๆดูไม่ยากดูไม่ยากเข้าเป็นเรื่องแรกในปีหน้าเลย
ทั้งนั้นเลย ครับ
เรื่องที่2ที่อยู่ในกลุ่มของหนังรางวัลเนี่ยก็คือ Steve Jobs
สตีฟจ็อบส์นะอันนี้หลายคน
ซึ่งเป็น Steve Jobs
จับตาดูอยู่เยอะมาก
ใช่เป็นเรื่องที่2แล้วแต่ภาคนี้จะเล่าเรื่องที่ต่างออกไปจากสิ่งที่เราคุ้นเคยในหนังเรื่องแรกๆที่ผ่านมา ชิง3รางวัลแล้วตอนนี้
ครับ
แน่ๆตอนนี้เนี่ยไมเคิลฟาสเบนเดอร์ก็ได้ชิงพร้อมๆกับเคทวินสเลตซึ่ง
โอ้ยผมชอบมากเลยเควิน
ดูจากแนวเนี่ยเคสได้ลุ้นมากๆกับหนังเรื่องนี้ด้วย3รางวัลแน่ๆใน Golden Globe นี้ได้ชิงนะฮะ เรื่องต่อมาคือ Danish Girl เป็นเรื่องที่มีคนพูดถึงมากแค่
อืม
trailer เนี่ยทำเอาน้ำตาไหลกันหลายๆคนแล้ว
โอ้ยหลายๆคนพูดถึงใน Facebook ผมเห็นเพื่อน
ใช่ไหมฮะ
ลงกันเต็มมากเลยเหมือนแบบ
ครับ ครับ
ผู้ชายที่เขาอยากเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือ Danish Girl พูดถึงผู้ชายคนแรกที่สามารถแปลงผ่าตัดเปลี่ยนแปลงเพศเป็นผู้หญิงได้
อ๋อ
แต่ประเด็นของหนังเรื่องนี้เนี่ยคนที่จะชอบมันไม่ใช่เป็นคนที่จะเป็นคนที่มีความคิดในลักษณะแบบนี้เหมือนกันคนทั่วๆไปจะรู้สึกชอบแบบนี้ในแง่ที่ว่าความรักของคนเนี่ยมันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไง เรื่องนี้เนี่ยใจเหล็กใจหินต้องยกให้นางเอกเลย
อืม
นะฮะอลิเซีย วิกันเดอร์ซึ่ง
ครับ
ยอมทุกอย่างกับคนที่รักไม่ว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรใช่
อยากเป็นอะไรก็แล้วแต่ของเขา
คือฉากจบจะเป็นฉากอะไรซึ่งสามารถตอบโจทย์เราได้เลยว่าจริงๆความรักมันไม่มีเงื่อนไขจริงๆไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปแบบไหนก็ตามแล้วเรื่องนี้เอ็ดดี้เรดเมน มาได้ลุ้นออสการ์อีกปีหนึ่งจากปีที่แล้วก็ได้จาก Theory of Everything ไปแล้ว คือคิดว่าเรื่องนี้เขาทุ่มสุดตัวจริงๆใช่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 ก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นทอมแฮงค์หรือเปล่าที่สามารถได้ออสการ์2ปีซ้อน
Theory of Everything ก็ดังนะคนก็ชอบกันเยอะมาก โอ้
นะฮะพี่ว่า3เรื่องนี้ก็ได้ลุ้นกันมันๆแล้วแล้วก็
มีสิทธิ์ ใช่ไหมครับ
มีสิทธิ์ขึ้นกับว่าออสการ์ จะมองยังไงกับเอ็ดดี้เรดเมย์
ครับ
มากกว่าว่าเขาควรได้2ปีซ้อนหรือเปล่าหรือวิธีคนอื่นที่เขาควรจะได้หรือยังหรือยังไม่ได้
อาจจะแบบปีนี้ได้ปีนี้เราได้ไปแล้วปีนี้อาจจะไม่ได้หรือเปล่าเราต้องรอดู
ใช่ใช่ใช่ต้องดูกันไปนะฮะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมาแรงมากๆแต่ว่าเป็นหนังที่แนวมากๆเลยชื่อ Anomalisa
อืม
เป็นแอนิเมชันแต่เป็นแอนิเมชันผู้ใหญ่แล้วเข้าไปชิงเขาเล่นเขาแข่งกับหนังเด็กๆหมดเลยซึ่งจะเป็นเรื่องที่ก็แปลกดี
แอนิเมชัน เหมือนเป็นเรื่องคุณปู่อะไรสักอย่างป่ะครับ
ไม่เชิงคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังแนว นะฮะคนที่อยู่เบื้องหลังหนังนี้คือชาลีคอฟแมนซึ่งถ้าเราไปนั่งดูหนังจะรู้จักหนังอย่างพวก Adaptation Being John Malkovich หรือ Eternal Sunshine of Spotless Mind หนังแนวอะ ที่เล่นเกี่ยวกับจิตใจของคนนะฮะภาคนี้เขาทำเป็น stop motion animation เล่าเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งซึ่งค้นพบตัวเองว่า มีปัญหาคนรอบข้าง ได้ชิง Golden Globe แล้วน่าจะยืนหยัดต่อไปในการชิงออสการ์ด้วย นี่คือสี่เรื่องที่เป็นหนังซึ่งหนังรางวัลซึ่งรางวัลหวังรางวัลได้ดีจริง
ครับ
ในช่วงไตรมาสแรกนอกจากหนังสี่เรื่องซึ่งหนังรางวัลที่เราลุ้นได้แล้วเนี่ยยังมีหนังคุณภาพอีกสองเรื่อง เรื่อง Hail Caesar Hail Caesar เป็นหนังรวมดาวเหมือนกันนะฮะพูดถึงฮอลลีวูดยุค 50 เป็นพูดถึงการสร้างหนังระบบสตูดิโอเป็นความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นหนังที่กำกับโดยพี่น้องโคเอน Coen Brother ซึ่งแน่นอนเป็น big name ของหนังคุณภาพอยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้มีจอร์จคลูนี่แชนนิงเททัมแล้วก็มีสการ์เลตโจแฮนสันมาเล่นด้วยมันกัดจิกวงการฮอลลีวูดในช่วง
โอ้
50 อย่างมันมาก
ก็เป็นดาราใหญ่ๆอีกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นหนังคุณภาพจากผู้กำกับ ซึ่งเราไม่คิดว่า เขาจะทำหนังแบบนี้ ได้ ไมเคิลเบย์ หลังจากทำ Transformer มาหลายภาคภาคนี้ก็ขอพักมาทำหนัง แอคชั่นดราม่าเรื่อง 13 Now ซึ่งพูดถึงวีรกรรมของ Security กลุ่มหนึ่งในช่วงลิเบีย ในเหตุการณ์ในลิเบียเมื่อปี 2012 เป็นการพูดถึง Unlikely Hero คนที่เป็นฮีโร่ขึ้นมาโดยเหตุการณ์จำเป็นขึ้นมา มีความเป็นดราม่าสูงแต่ความเป็นแอคชั่นในสถานะความเป็นไมเคิลเบย์ก็หนักแน่นเหมือนกัน
ยังอยู่ยังไม่ได้ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
ลายเซ็นไป
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ยังมีอยู่แต่แทรกความเป็นดราม่าไปอย่างเต็มที่ด้วย
ครับ
ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือเป็นการกับว่าเป็นเรื่องของการเริ่ม kick off ในช่วง quarter แรก2เดือนแรกของหนังเหล่านี้
ครับแต่นั่นก็เป็นเหมือนเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะใช่ไหมครับที่เป็นหนัง quarter แรกสำหรับหนังที่เข้าชิงรางวัลทีนี้มีหนังพวกบล็อกบัสเตอร์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ถ้าพูดถึงหนังในกลุ่มบล็อกบัสเตอร์ซึ่งเข้าในช่วงซัมเมอร์อเมริกาอย่างน้อยประมาณ
ครับ
6-7 เรื่องซึ่งเป็นหนังไฮไลท์ของเรานะฮะ เรื่องแรกเลยเข้าตั้งแต่เมษาเลยคือเรื่อง Huntsman Winter War
อ๋อ
ซึ่งเป็นภาคต่อของ Snow White and Huntsman ใช่แล้วก็ภาคนี้เนี่ยคริสเฮมส์เวิร์ธมาแบบหล่อกิ๊กมากๆโดยแดงกับมีดีว่าตัวแม่
โอ้ยนี่ ดังมาก
3 คนมาเล่นในหนังเรื่องนี้ประชันบทบาทกัน เริ่มจากชาร์ลิสเทรอนระดับบิ๊กเลย
เอมิลี่บลันต์
เอมี่บลันต์ใช่แล้วก็เจสสิก้าแชสเทนซึ่งเอาแค่ 3 คนมารวมกันในหนังเรื่องนี้เนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วนะฮะอันนี้คือจาก Universal
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นแค่ของ Universal เลยคือเรื่อง Warcraft ซึ่งใครที่เป็นคอเกมไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเด็กวัยผู้ใหญ่เนี่ย
เคยได้ยินไงเกมนี้
ใช่เป็นหนังซึ่งมี feedback ดีมากตอนที่launch trailer ไปนะฮะเทียบเท่าหนังใหญ่ๆในระดับของเราเลย ซึ่งเป็นหนังที่เราคาดหวังในระดับมากๆทีเดียวกับ Warcraft เพราะว่ามีfanbase
ครับ
ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นหนังแอคชั่นไซไฟ adventure ซึ่งลงทุนสูงมากๆเลย นะฮะก็เข้าช่วงซัมเมอร์เหมือนกันนะฮะแล้วก็ในแง่ของ Universal Pictures เนี่ยนอกจากจะมีหนังที่พูดไปแล้วสองเรื่องเนี่ยยังมีภาคต่อภาคใหม่ของเจสันบอร์น นะซึ่งภาคนี้เนี่ยแมตต์เดมอนกลับมาพร้อมกับพอลกรีนกราสซึ่งเป็นคู่หูซึ่งทำให้แฟรนไชส์นี้
กลับมาแล้ว ครับ
success ภาคนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า Universal มองว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้เจสันบอร์นเนี่ยขึ้นไปเทียบชั้นกับอีธานฮันต์และเจมส์บอนด์ได้สักที เรื่องราวมันก็จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตขึ้นเป็น global issue มากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับนี่คือเจสันบอร์นเรื่องสุดท้ายของ
ครับ
Universal ซึ่งเข้าช่วงปลายซัมเมอร์คือเรื่อง The Great Wall The Great Wall เนี่ยจะถือได้ว่าเป็นหนังร่วมทุนระหว่าง Universal กับจีน กำกับโดยจางอี้โหม แมตต์เดมอนเป็นตัวเอกฝั่งฮอลลีวูดและมีดาราจีนดาราเอเชียเยอะแยะมากมายด้วยหนังเรื่องนี้ เป็นหนังซึ่งพูดถึงเหตุการณ์ไม่ใช่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกำแพงเมืองจีน ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องอะไรบางอย่าง ซึ่งใหญ่ขนาดนั้นมันคือไม่ใช่มนุษย์แน่นอน จะเป็นสัตว์ประหลาดไปเด็ดคอยไปลุ้นกัน
อ๋อ มังกรหรือเปล่า
ใช่จางอี้โหมแมตต์เดมอนและการกำกับด้วยทุนที่สูงมากๆ ต้นๆระดับต้นๆของเมืองจีนเลย
ครับ
อันนี้คือฝั่งของ Universal ฝั่ง Paramount เนี่ย ไฮไลท์จริงๆจะเป็นนินจาเต่าภาค 2ซึ่งหลังจาก
อืม
launch trailer เมื่อปีที่แล้วไปเนี่ย คนค่อนข้างฮือฮามาก ภาคนี้ก็จัดเต็มมากขึ้นเมแกนฟ็อกมาวิลอาร์เน็ตมานะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังก็ยังเป็นไมเคิลเบย์เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ก็ยังให้แฟรนไชส์นี้เดินต่อหน้าไปได้
แอคชั่นเหมือนเดิม
มันขึ้นกว่าเดิม ไฮไลท์มากขึ้นกว่าเดิม comedy มากกว่าเดิม แล้วก็มีตัวผู้ร้ายมา ด้วยตัวใหม่ๆเข้ามาด้วยนะฮะ ของ Paramount เองก็ยังมีเรื่องเบนเฮอร์ไม่รู้เราอาจจะได้ยินชื่อเป็นหนัง epic ยุคเก่า ซึ่งเอากลับมาทำใหม่แน่นอนก็เป็นหนังซึ่งลงทุนสูงเช่นเดียวกัน อยู่ในกลุ่มบล็อกบัสเตอร์เช่นเดียวกัน และ Star Trek Beyond กำกับโดยจัสตินลิน มันคือ Fast and Furious ภาคอวกาศนี่เองจัสตินลินเนี่ยเป็นคนที่ชุบชีวิตแฟรนไชส์ของ Fast Furious มาแล้วพาราเมาคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนมาชุบชีวิต Star Trek ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
Star Trek ได้อีก ครับ
นี่คือหนังในกลุ่ม Summer Blockbuster แต่ความหลายของเราก็ยังมีหนังยักษ์มากมายที่อยากจะพูดถึงในปีหน้านะฮะ เรามีหนังในกลุ่มของหนัง comedy ก็เยอะมาก Zoolander ภาค 2 ก็กลับมาให้เฮฮากันนะฮะ
สนุกมากเรื่องนี้
ใช่ใช่นะฮะ มีหนังอย่าง The Boss ซึ่งเมลิซ่าแมคคาร์ธีก็เป็นจาก Spy อ่ะ เธอก็มาเป็นตัวนำในบทนี้ล้อเลียนมาธาสจวตฮามาก แล้วก็มี Neighbor ภาค 2 ซึ่งกลับมาครบทั้งแก๊งทั้งเซธโรแกนทั้ง
มาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมสุดเหวี่ยง
ใช่ทั้งโรสเบิร์นและก็ แซคเอฟรอน
ครับ
และมีน้องโคอี้ซึ่งเล่นเป็น Hit Girl ใน Kick-Ass และเป็นตัวป่วนตัวใหม่ อันนี้คือกลุ่มหนัง comedy นะฮะ
น่าดูหลายเรื่องเลยครับพี่
เยอะมากหนัง horror มี Rings
อ๋อ
Rings เนี่ยเป็นตอนต่อของแฟรนไชส์นี้ซึ่งเห็น trailer แล้วน่ากลัวมาก น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะสร้างความฮือฮาได้นะฮะ จาก Rings แล้วเรายังมีThe Purge ภาค 3 ซึ่งเป็นภาคต่อของหนังแนวแนวเขย่าวขวัญตรงนี้
โอ้
นะฮะ
ผมชอบหนังสยองขวัญ
ครับครับแล้วยังมีหนังอย่าง VG หรือ Ouija นี่แหละ ซึ่งกลับมาในภาค 2 เช่นเดียวกัน
ครับ
แอนิเมชันมี 3 เรื่อง แรกก็เจ้าของเดียวกันกับ Minions ก็คือ The Secret Life of Pets เป็นหนังซึ่งเรื่องราวพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเวลาเราไม่อยู่บ้านเขาทำอะไรกันบ้าง
ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
แรงบันดาลใจมาจากคลิปวิดีโอหนึ่งใน YouTube นะฮะก่อให้เกิดเป็นหนังนี้ขึ้นมา ซึ่งหนังน่ารักมากกับสิ่งที่เราจะได้เห็นในหนังในแอนิเมชันเรื่องนี้
ครับ
และมีเรื่องหนึ่งซึ่งภูมิใจนำเสนอเลยเข้าปลายปีเป็นหนัง festive ชื่อ Sing Sing เนี่ยเป็นหนังซึ่งต้นน่าจะชอบ
ร้องเพลงใช่ไหมครับแน่นอน
ใช่ Sing เนี่ยแรงบันดาลใจในการทำแอนิเมชันเรื่องนี้มันเกิดจาก 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของการแข่งขันร้องเพลงที่เป็นเรียลิตี้มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น AF ว่าจะเป็นThe Voice อะไรกันก็ Talent หรือว่า X Factor พวกนี้เนี่ยก็ ทำให้เกิดน้องดังมากมายจากรายการเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเป็นแอนิเมชันนี้เข้ามาซึ่งเราได้ดาราดังๆเยอะมากมาร้องเพลงลงไปในตัวแอนิเมชันเรื่องนี้
โอ้ยผม
ยังไม่เห็นอะไรมากมายแต่ว่าเรื่องนี้
อยากดูมากเลย
ยูนิเวอร์แซลพูดเลยว่าราคาลิขสิทธิ์เพลงที่เสียไปเนี่ยแพงมากและมีเพลงเป็นนับได้เป็นร้อยเพลงอยู่ในเรื่องนี้เลยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องKubo and Two Strings ซึ่งเป็นหนังจากไลกาเป็นแอนิเมชันในแนวซึ่งเป็น stop motion ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ของแอนิเมชันเช่นเดียวกัน สุดท้ายเนี่ยมีหนังซึ่งอยากพูดถึงอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน ซึ่งอาจจะเป็นหนังซึ่ง feel good เป็นหนังที่คนรอดูอยู่ก็คือ Bridget Jones' Baby
อ่ากลับมาแล้ว
ใครที่เป็นแฟน Bridget Jones เนี่ยเรื่องนี้ตั้ง มีหลาย ๆ ปีมาแล้วที่มีข่าวว่าจะสร้างแต่ตอนนี้คือค่อนข้างที่แน่นอนแล้วว่าเราจะได้ดู Bridget ก็จะเป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยก็จะได้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดท้ายปีกันด้วย Let Snow Let Snow
อืม
จากจอห์นกรีนซึ่งเป็นคนเขียนบทเขียนหนังสือเรื่อง For Our Star Paper Town พวกนี้นะฮะเอาใจวัยรุ่นนิดนึงช่วงปิดปีนะฮะ
ผมชอบมาก ชอบมากชอบมาก
ที่พูดมาก็ประมาณสัก29เรื่องยังมีหนังอีกหลายเรื่องมากซึ่งไม่ได้พูดแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่พี่บอกไปคือ UIP ก็มีความหลากหลายอะเรามีcommitment ที่จะเอาหนังหลากหลายเข้ามา
หลายต้องบอกว่าหลาย category มีหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะฮะปีหน้าก็เป็นปีที่น่าจะสนุกกับการทำงานอีกปีหนึ่ง
สุดยอดมาก ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะต้องเป็นปีที่ทำรายได้ระเบิดเถิดเทิงอย่างปี 2015 ก็ตาม แต่ว่าเป็นปีที่เรามีความหลากหลายจริงๆและเป็นปีที่เรามีหนังเข้าฉายมากที่สุดตั้งแต่มีบริษัท UIP มา
และนั่นนะครับก็คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับหนังที่จะเข้าฉายในปี 2016 จาก UIP นะครับต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหน่าดูทุกเรื่องเลยนะต้นเองเนี่ยก็เป็นแฟนของหนังหลาย ๆ เรื่องที่ UIP เคยนำเสนอมาเลยยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เก๋มาก ๆ เลยนะครับ
ยินดีมากครับต้นครับ
ยังไงว่างๆขอเชิญมารายการเราอีกนะครับ
ยินดีครับยินดีอย่างยิ่งครับ
ครับ ขอบคุณครับ สัปดาห์นี้นะครับ Movie Hit ติดชาร์ตจะปิดท้ายรายการกันด้วยเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำเพลงนี้นะครับเป็นเพลงมหาชนสุดฮิตเลยประกอบภาพยนตร์เรื่อง Fast Seven นะครับซึ่งก็คือเพลง See You Again ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Just Style หมดเวลาของ Movie Hit ติดชาร์ตในสัปดาห์นี้แล้วผมต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธขอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ